รวิคณากิตินนท์ค่ะ วันนี้มา follow up สอง สัปดาห์กับการผ่าตัดหน้าอกที่โรงพยาบาล WIH ผ่าตัดและดูแลโดยคุณหมอเชษฐ์รู้สึกว่าเร็วมาก เหมือนฝันไปเลย ก็ได้เป็นตัวเองมากขึ้น ที่นี่ดูแลดีมากๆนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึง สอง สัปดาห์ แผลดีมากเลยฮะ จากเทคนิคที่คุณหมอแนะนำไปเนาะ เป็นแผลยาวเนาะ ตอนแรกเนี่ยก็คือมีความกังวลว่าแผลยาวเนี่ยจะดูแลยากไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา ดู อา แผลเรียบมาก ไหนลองถามดูดีๆที่เป็นไง แผลเรียบทรงกล้ามสวยงามนะครับ
ก็แผลเรียบมากนะคะ คุณหมอผ่าตัดได้ดีมาก แผลเล็กนิดเดียวคิดว่าถ้าเราดูแลดีๆเนี่ย แผลไม่มีรอยนูนก็เหมือนหน้าอกผู้ชายเลยนะฮะ แค่สองสัปดาห์เองก็แห้งแล้ว เริ่มจะอาบน้ำได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถขับรถดูแลตัวเองได้ มันไม่มีอักเสบเลย ไม่มีอะไรที่กังวลเลย ก็ขอขอบคุณพี่ๆพยาบาลที่นี่นะคะ สำคัญอย่างยิ่งก็ขอบคุณคุณหมอเชษฐ์นะคะ ที่ไม่ว่าจะแบบว่าในภาพที่เราเห็นเนาะ แล้วก็มาเจอตัวจริงก็ใจดีมากๆนะคะ น่ารักมากๆ ทำให้เรามั่นใจในสิ่งที่เราตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างออกมาดีมาก ขอบคุณคุณหมอเชษฐ์มากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่ามีใครที่อยากจะมาใช้บริการเนี่ยก็อยากแนะนำที่นี่นะครับ โรงพยาบาล WIH International นะครับ โดยคุณหมอเชฏฐสักค่ะ